รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมสล็อตน้องอ่างอ่างมากับเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภหรือพี่เสือของเราหรือแมวเหมียวของเรานี่เองเฮ้ย อ่างมากับทุนสี่สิบเหมือนเดิมสี่สิบรอบนี้ เอาไปแค่สองบาทแล้วกันนะเบ็ดทีสองบาทเอาไปสามสิบรอบมาดูกันดิว่ามันจะไหลให้ไหมเฮ้ย ส้มก็มาเลยมาถึงอะไรจะมาต่อไหม อ้าวสองอ่างเปล่ามา อะไรจะมาต่อส้ม มาทีละหนึ่งบาทสามบาทนะโอ้โห มาอย่างนี้ อ้าวอย่างนี้กี่บาทเอ่ยเจ็ดบาทนะดอกนี้เออมาเฉยเลยว่าอะไรจะมาต่อไหมเออไปกันต่อนะอุ้ยมุกมากี่บาทสิบบาทกูก็เอาก่อนนะ เออสามบาทไปไหลได้ไหลไปหนึ่งร้อยปั๊บ เพิ่มเบ็ดแม่งไปเลย จะหนึ่งร้อยให้อ่างไหมจะเพิ่มเบ็ดนะ มันมาหนึ่งร้อยเพิ่มเบ็ดปั๊บเลยนะเดี๋ยวมาดูกันเว้ย มาดูกัน จะแตกให้อ่าง เป็นล้านหรือเป็นแสน มาดูกันนะ จะแต่งให้อ่างเป็นล้านหนูเป็นแสนหรือแสนสาหัสหรือศูนย์บาทไม่ได้อะไรเลย มาดูกันนะดอกนี้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มันเริ่มไปหมดแล้วนะเงินสองบาทอ่าง สองบาท อ้าว มาเท่าทุนแล้วอ้าวเสียไปแล้วนะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยยาวได้ยาวไปไม่มานะยาวได้ยาวไปของอ่างก็ไม่มาโอ้โห เอาไปอีกสามสิบบาทเอ้ย สามสิบหมุนไป จัดไปอีกสามสิบหมุนนะดูซิ จะมาให้อ่างไหมสามสิบหมุนนี้ จะมาให้อ่างไหมสามสิบหมุน สามสิบหมุนมันต้องมาสักดอกมันต้องมาสักดอกอย่างนี้สิเออมันต้องมาสักดอกอย่างนี้เออดีดีเสือทำดีเสือทำดีแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบสองบาทเลยนะดอกนี้โหย อะไรนะครับเนี่ย แปดร้อยห้าสิบสองบาทไปแล้ว อ้าวอะไรจะมาต่อไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วโหย รอแห้วแดกเลยเป้าเนี่ยเสือ มังกร อังกอร์หรือเปล่าวะลืมชื่อว่ะ สมัยก่อนนะอังกอร์เอ้ยใช่เปล่าก็ยังไม่รู้นะ อังกอร์หรือมังกือ โอ้โห เอาอย่างนี้ไปซะแล้ว ไหลให้บ้างเซไหลให้หน่อยเซเออมาหน่อยมาหน่อยเซ อะไรก็ได้ขอสักตัวหนึ่งขอถูกถูก ก็ได้นะอุ้ยแพงๆมาอย่างนี้คุ้มแล้วคุ้มแล้วกี่บาทเอ่ย กี่บาทเอ่ยดอกนี้สองร้อยยี่สิบสี่บาทนะดอกนี้ไปแล้วนะอ้าวมันมาหนึ่งพันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้อง เพิ่มเบ็ดมันสักหน่อย เพิ่มเบ็ดได้เพิ่มเบ็ดไปก่อนนะดูซิว่ามันไหลให้แค่ไหน ไป จัดไปเลยห้าบาท ห้าบาท อ่าเอ้ยผิดผิดผิดแล้ว สามสิบรอบเหมือนเดิมดีเปล่าวะเออเอาไปสามสิบรอบเนี่ยแหละ สามสิบรอบจะมาให้อ่างไหมรอดูกันนะ จะมาหรือไม่มา เอ้ย มาสักหน่อยสิหนู จะมาไม่มา เอาสักหน่อย โอ้โหยแห้วอย่างนี้ ร้องไห้กินข้าวกับน้ำปลาชัว กินข้าวกับน้ำปลาชัวเปล่าเนี่ยโอ้โห กินข้าวกับน้ำปลานี่โคตรลำบากเลยนะ เฮ้ย ไม่ไหลให้อีกเว้ยไม่มาให้อีกเว้ยไหลเหี้ยอะไร โอ้ยกูพูดผิดพูดถูก อะไรเอาสักหน่อยพี่เสืออยู่ไหนเอ่ยพี่เสือ จะมาให้บ้างเถอะไหมจะมาให้บ้างไหมมาบ้างเถอะนะพี่เสือ มาให้บ้างนะมาให้บ้างมาให้หน่อยมานิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้มานิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้หูยสามบาทดอกนี้เอาไว้ก่อนสามบาทอีกแล้วเอาไว้ก่อนนะ แปดบาทไปแล้วโหย เนี่ยแหละแปดบาทไปแล้วอะไรจะมาต่อให้ไหมหกบาทนะโหยดอกนี้สิบสามบาท ดอกนี้ห้าบาทโอ้ย ดอกนี้สิบบาทโอ้ ไม่ก็ เอาไป เอาไปอีกสามสิบรอบแล้วกัน สามสิบรอบเอ้ยมันไม่เลยว่ะหนึ่งร้อยไปเลยมีเปล่าหนึ่งร้อยเออมันไม่มีเอาห้าสิบรอบแล้วกัน ไปต่อนะไปกันต่อห้าสิบรอบสามบาท มาดอกนี้กี่บาทยี่สิบห้าบาทนะดอกนี้โอ้ยแปดบาทไปแล้วอะไรจะมาต่อไหม
Yang ada di hati.
มีมาต่อให้ไหม จะมีมาต่อให้ไหมอะไรอีกไหมโอ้โห เอาอีกแล้วไหลกันรัวรัว ไหลกันรัวรัวลูดกูรัวรัวเนี่ยแหละไหล <laughs> ลูดรัวรัวเลยครับอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดแห่งสิงสิงแดกเงินฮ่า สิงแดกเงิน หรือว่าพี่เสือแดกตัง เอ้ยมาให้สักหน่อยมัน ไปแปดร้อยกว่ากว่าแล้วนะเสือเร็ว มาให้สักตัวหนึ่งก็ได้นะพี่เสือ พี่เสือน้อยเสือน้อยน่ารักอยู่ไหนเสือน้อยไม่น่ารักเอาซะเลยอ่ะเสือน้อยเราไม่น่ารักอ่ะ เอาสักหน่อยเสือน้อยอยู่ไหนเอ่ยเสือน้อยอยู่ไหนเอ่ย มาให้สักหน่อยเออมาอย่างนี้สิกี่บาทเอ่ยห้าบาท พันสามนะดอกนี้ไปกันต่อไหลกันรัวๆดิเออมาอย่างนี้สิกี่บาทอีกโอ้ยเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะดอกนี้สุดยอดดิ อะไรจะมาต่อโอ้ยมาอย่างนี้ โอ้ยสุดยอดเออ เออมันต้องมาอย่างนี้สิพี่เสือเออเอาไปก่อนนะโอ้ยอะไรจะมาต่อไหมเออมาอย่างนี้กี่บาทเอ่ย มาลุ้นกันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะดอกนี้ ว้าวกันไปยาวเลยขอคืนซะมั่งเถอะพี่เสือ เอาไปพันสองนะดอกนี้โหยมาอย่างนี้ก็เฟี้ยวอีกแล้วไปกันต่อนะพี่เสือขออีกได้ไหม ยกมาอย่างนี้ยี่สิบห้าบาทโอ้ยมาอย่างนี้แล้วเราต้องไป ไปสิเสือกระโดดไหมหืมเสืองอนแล้วนะ ส้มมาอย่างนี้อะไรจะมาต่อไหมโอ้ย สองอ่างเปาก็มาว่ะ อะไรอีกไหมมีอีกไหมหูยส้มมาอย่างนี้ก็ฟงเปง แต่เสือไม่โดดเหมือนเดิมนะโอ้ยอะไร กันครับเนี่ยทำไมไม่โดดส้มมาเต็มแผงอย่างนี้ก็แพงสิครับ สองพันหก นะ เอาแล้วไง มาแล้วนะ ไหลได้ไหลไปเก็บ วายไปก่อนเก็บวายไปก่อนนะเก็บวายไปเรื่อยๆแล้วมันจะมาฟุ้งฟิ้งอย่างนี้แสบตาอย่างนี้ เออไปกันต่อนะ <coughs> อะไรมาอีกไหมโอ้โหดอกนี้หนึ่งพันหนึ่งนะ เออมันไหลดีอย่างนี้ต้องเพิ่มหน่อยแล้วอ่ะเบ็ดอ่ะ เบ็ดต้องเพิ่มแล้วอ่ะเพิ่มแม่งไปเลยแล้วกัน เรา ทำ combo ก่อน combo พิเศษสองร้อยไปเลยเพิ่มมันไป เพิ่มมันไปสองร้อยมันก็มาเต็มหน้าอย่างนี้โอ้ย มาอย่างนี้จะกี่บาท เก้าหมื่นสองพัน โหยมาอย่างนี้ก็เอ้ยพอก่อนแค่นี้ดีไหมเอ้ย มันมาขนาดนี้แล้ว เอาวะมันต้องไปให้สุดไปให้สุดสิเว้ยไปให้สุด โอ้โหย เราเอา วายไปก่อนนะ เออ เก็บวายมันไปก่อนเก็บวายมันไปก่อนวายมันเท่าไหร่เอ้ยผิด ผิดแล้วผิดแล้วเราอ่ะผิดแล้ว เฮ้ย สองร้อยสิเออสองร้อยสองร้อยกี่หมุนห้าสิบหมุนไปเลยแล้วกันสองร้อยห้าสิบหมุนจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมสองร้อยห้าสิบหมุนนี้อ้าวมาเด้ดอง วายเอาไว้ก่อนดองวายเอาไว้ก่อนอย่างนี้สิเออดองวายไปดองไป กี่รอบแล้ววะวายอะลืม ลืมวาย ลืมวายเฉยอะไรครับเนี่ย เอาให้หน่อยเว้ย โดดให้หน่อยพี่เสืออืม พี่เสือไม่กระโดดให้เลยนะพี่เสือเอ้ยสี่พันนะดอกนี้โหยเอาแล้วไงเอาแล้วไง เฮ้ยเอาสักหน่อยพี่เสือโดดให้สักหน่อยสักตาสองตาได้ไหม เอาไปสิ เอาไปแล้วหนึ่งพันนะดอกนี้เสือจะกระโดดไม่โดดไม่โดดเหมือนเดิมนะเสือโหยทำไมไม่โดดสี่พันไปแล้วนะดอกนี้ไปกันต่อนะ ส้มมาอย่างนี้เสือ โดดให้หน่อยไหม กระโดดให้หน่อยเสือ เสือเต้นเว้ยเสือเต้น ไม่ใช่กระโดดแห่ โอ้พูดผิดอีกแล้วเต็มหน้าแผงหน่อยเต็มแผงหน่อยเต็มแผงหน่อยเต็มแผงครับส้มเต็มแผงอย่างนี้จะกี่บาทนะสองร้อยหกพัน หกพันเป๊ะนะโหยสุดยอดไปแล้ว เสือโดดอีกแล้วนะโหย อะไรกันครับเนี่ยมาเป็นผู้นะดอกนี้อีกดอกเดียว ผู้เต็มแผงอย่างนี้จะกี่บาทเอ่ยคูณสิบไปหนึ่งหมื่นนะโอ้โหย มาอย่างนี้แล้วส้มมาอย่างนี้ แสนสามแล้วนะแสนสามแล้วนะโอ้โห แสนสามแล้วก็ขอพอดีกว่านะ ขอพอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันอาฝากกด ไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ได้เงินแล้ว